ผมไม่คิดเลย ว่าผมเลิกกับน้องชมพูแค่แป๊บเดียวเองน้องเขาจะไม่มีผัวใหม่อะ ตลอดเวลาที่เขาคบกับผมเขาต้องแอบคุยกันลับหลังผมแน่ๆเลยพี่ สองครั้งแล้วที่น้องเขาทิ้งผมไปหามันน่ะ
โอ้ยดีดี
ดีป้านี่กูเสียใจอยู่
ไม่พี่หมายถึงว่าน้องสองคนเนี่ยนวดโดนเส้นพี่ดีดีครับพี่น้องครับ
มึงเคยสนใจความรู้สึกกูบ้างไหมเนี่ย
ทำไมผมจะไม่สนใจน้องวอกว่าพี่น้องครับก็บอกแล้วอย่าคิดมาก ถ้าคิดมากแล้วมันปวดหัวมันทำให้แก่เร็วครับพี่น้องครับเนอะ เนอะ เนี่ย
ถ้ามึงจะสนใจกูอย่างนี้มึงอย่าสนใจกูเลยดีกว่า
น้องวอกพูดเองนะเดี๋ยวจะหาว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะ ขาวเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> พี่ก็ขาวเหมือนกันจริงแล้วคุณพ่อคุณแม่นี่ขาวป่ะครับ โอ้ย บ้านผือไปทางไหนคะ ไอ้วอก มันจะคิดมากทำไมวะพี่น้องครับก็ในเมื่อไอ้น้องชมพู่เนี่ย เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไปคบกับผู้ชายคนนั้นเอง มึงเก็บมาคิดอย่างนี้มึงก็เสียใจพอเสียใจปุ๊บมึงทำอะไรได้ ในเมื่อทำอะไรไม่ได้มึงเห็นไหมณที่แห่งนี้ นี่ก็ขาวนี่ก็ขาวขาว ทำไมไม่กอบโกยความสุขตรงหน้าเราไปล่ะครับพี่น้องครับจะไปโศกเศร้าเสียใจไปใหญ่
คุณไม่เข้าใจกูหรอกกูเสียใจอยู่กูไม่มีอารมณ์หรอก
แต่กูเข้าใจมึงนะไอ้วอก
เดี๋ยว หลวงพี่ มึงเข้าใจมัน ทำไมวะพี่น้องครับเจมินเขาไปทำอะไรให้มึงเสียใจวะพี่น้องครับ อ้าวไม่ตอบเดี๋ยวกูหาอะไรตบมันดีวะพี่น้องครับ ไม่ตอบเดี๋ยว ตบด้วยแก้มเลยดีไหมตบด้วยแก้มแบบนี้ไง แบบนี้ไง ไม่เล่นกับพี่เลยแหละครับพี่น้องครับ
ถึงน้องชมพู่เขาไม่รักมึงไอ้วอก แต่กูรักมึงนะเว้ย
เห็นเพื่อนเศร้าแล้วก็พี่ก็เศร้านะครับพี่น้องครับ มาเถิบมานี่หน่อยหนึ่งได้ไหมครับพี่น้องครับ เฮ้ย เศร้ากับเพื่อน ปลอบใจพี่หน่อยครับพี่น้องครับ ปลอบใจพี่หน่อย แม่จ๋าหนูอยากกินน้ำ
นี่พี่ทุกข์ตามหรือพี่บ้ากามคะเนี่ย
โอ้โห พูดมาได้ไงครับพี่น้องครับว่าพี่ทุกข์ตามหรือพี่บ้ากาม พี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอหน้าตาพี่เป็นอย่างนั้นเหรอครับ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงพูดจาไม่เพราะพูดจาไม่สุภาพอย่างนี้พี่ต้องทำโทษพี่ต้องทำโทษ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 
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป